มีหนุ่มๆหลายท่านค่ะมีปัญหาเรื่องการหลั่งเร็วเยอะมากนะคะบีมก็เลยหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาในการหลั่งเร็วยังไงนะคะเราต้องทราบก่อนนะคะว่าทำไมผู้ชายหลายๆคนถึงมีปัญหาด้านเรื่องของการหลั่งเร็วนะคะเรื่องแรกเลยนะคะก็คือประสบการณ์นั่นเองค่ะคนที่มีประสบการณ์สูงนะคะก็จะ รู้ว่าณจังหวะหนึ่งเนี่ยควรที่จะหยุดหรือควรที่จะหลั่งนะคะแต่คนที่ประสบการณ์น้อยนะคะก็จะยังยับยั้งตัวเองไม่อยู่นะคะข้อที่2ในเรื่องของฮอร์โมนค่ะเนื่องจากฮอร์โมนเพศของเขาสูงเกินไปนะคะ แล้วก็ระบบประสาทค่ะระบบประสาทของท่านนั้นเนี่ยไวเกินไป ของถ้าเทียบกับผู้ชายทั่วไปนะคะก็อย่างเส้นประสาทมันอยู่ตรงปลายอวัยวะใช่ไหมคะแล้วเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเส้นประสาทเขาว่าไวเกินไปมันก็เลยเกิดอาการเสียวได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนั่นเองค่ะ เมื่อเราโตขึ้นการมีเซ็กกับคู่รักเนี่ยเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่ว่างานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยร้อยละ 89เนี่ย ถึงจุดสุดยอดนะคะในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยร้อยละ 62.9 เนี่ย ถึงจุดสุดยอดซึ่งค่าเฉลี่ยของฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของผู้ชายผู้ชายถึงจุดสุดยอด ได้มากกว่าผู้หญิงใช่ไหมคะโอเคค่ะทีนี้เรามาพูดในเรื่องของจะทำยังไงให้คุณผู้ชายเนี่ยหลั่งช้ากว่าเดิมนะคะซึ่งปัญหานี้เนี่ยส่วนมากผู้ชายจะ มีอาการหลั่งเร็ว เยอะมากนะคะที่มีปัญหามาคุยกับบีมนะคะก็วิธีหลักๆนะคะในการแก้ปัญหาการหลั่งเร็วเนี่ยโดยทั่วไปที่บีมอ่านข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยสรุปใจความได้ว่า ระบบประสาทสัมผัสส่วนปลายของคุณผู้ชายเนี่ยเขาไวกว่าคนทั่วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเหล่าแพทย์นะคะที่เขามาทำคลิปกันเนี่ยเขาก็เลย บอกว่าผู้ชายที่มีอาการหลั่งเร็วเนี่ยควรที่จะใส่ถุงยางนะคะแล้วก็ควรที่จะเลือกถุงยางอนามัยที่ หนากว่า โดยทั่วไปนะคะเพราะว่ามันจะลดการเสียดสีลด เพื่อไม่ให้ไปกระทบต่อเส้นประสาทของคุณผู้ชาย มันก็จะช่วยให้มีเซ็กได้นานขึ้นนะคะก็ไม่เกิดอาการหลั่งเร็วหรือล้มปากอ่าวนั่นเองค่ะแล้วก็จะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยพึงพอใจในเซ็กครั้งนั้นด้วยนะคะ ส่วนข้อต่อไปนะคะถ้าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากที่จะใส่ถุงยางเขาก็ต้องฝึกฝนนะคะ